สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเก่าๆ <laughs> สุดเก่าๆมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าบ่ทันได้ไปไสดอกมื้อนี้พี่น้องค่ะก็สิใช้โอกาสนี่อัดคลิปคุยกับพี่กับน้องไปเนาะค่ะเนาะใส่แต่เสื้อผ้าทำงานหลายกะย้านพี่ๆเพื่อนๆเบื่อค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เฮามาเข้าหัวข้อเรื่องเดตติ้งออนไลน์กันเนาะค่ะเนาะซึ่งพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านก็ถามมาแล้วก็ทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะคะว่า เดตติ้งออนไลน์นี่เป็นจั่งใดค่ะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งเลาถามยายลินมาว่ายายลินพ้อผู้บ่าวทางใดเป็นเพื่อนที่แนะนำให้บ่หรือว่าเข้าเว็บไซต์หาคู่ยายลินก็เลยสิมาแบ่งปันมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นนี่ยายลินก็อยากสิบอกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะว่ายายลินบ่แม่นผู้รู้คลิปทุกคลิปทุกอย่างประสบการณ์จริงจากตัวยายลินส่วนใหญ่นะคะ ส่วนอื่นๆก็พบพ้อพูดคุยสัมผัสมาเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์จริงของยายลินเองก็คือการหาคู่ทางออนไลน์เดตติ้งออนไลน์เนาะค่ะเนาะซึ่งบ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือฝรั่งหลายๆคนก็เข้าหาคู่ทางเดตติ้งออนไลน์กันค่ะหลายๆท่านก็มีความโชคดีพบพ้อคนคุยจนกลายเป็นคู่ชีวิตก็หลายคนเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นหยังจั่งค่อยเข้าเดตติ้งออนไลน์ ชีวิตในประจำวันนี้ต่างคนต่างทำงานพี่น้องค่ะ การเข้าไปในเว็บหาคู่นี่ มันเป็นทางเลือกหนึ่งที่เฮาสามารถเลือกที่จะคุยเลือกที่จะ match กับคนเหล่านั้นได้นะคะ ตามโปรไฟล์ตามนั้นๆแล้ว แต่ว่าเราจะต้องมีความเข้มแข็งเพียงพอนะคะ ในกรณีที่เราเข้าหาคู่ทางเว็บไซต์นี่ค่ะยายลินเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน แล้วก็เลิกลาทิ้งไปเพราะว่ายายลินหัวใจบ่เข้มแข็งเพียงพอณตอนนั้นตอนนี้ยายลินก็เข้าเว็บหาคู่หาคู่ใหม่พี่น้องคะค่ะกะที่ออกไปเดทไปหยังนี่ก็เจอกันทางเว็บไซต์หาคู่นั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งยายลินสิใช้เว็บที่จ่ายเงิน เว็บไซต์หาคู่เนี่ยมีทั้งฟรีแล้วก็แบบจ่ายเงินนะคะ เป็นรายเดือนก็มีราย3เดือนราย1ปีก็สิถูกแน่ค่ะรายเดือนก็สิแพงแน่ยายลินจ่ายไว้เป็นรายเดือนพี่น้องคะแต่ว่าก็ประมาณว่าคันเฮาบ่อยากอยู่เฮาก็บ่ต้องจ่ายจั่งซี้น่ะแหมพี่น้องค่ะยายลินก็พบพ้อจากเว็บไซต์หาคู่นะคะเนาะค่ะ เป็นหยังยายลินจั่งค่อยบอกสายฝอหรือพี่ๆเพื่อนๆระวังเนาะค่ะเนาะในกรณีที่ยายลินอยู่ต่างประเทศแล้วนี่มันก็ได้รู้ได้เห็นฝรั่งได้หลายมุมหลายๆด้าน เวลาเฮาไปคุยกับเขาในข้อความนี่ มันสิพอฮู้นั่นแหมพี่น้อง ยายลินบ่ได้เก่งเด้พี่น้องจ๋า ยายลินบ่ได้เก่งค่ะ แต่ว่ายายลินเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ในการพูดคุยกับฝรั่งนี่ล่ะ เอามาเป็นครูให้เจ้าของได้อ่านคนค่ะ ถ้าฝรั่งที่เขาอยากรู้จักเฮาอีหลีอีหลอนี่ ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ อยากรู้จักเฮาอีหลีอีหลอนี่ เขาสิถาม เขาสิใส่ใจ ให้ความสำคัญเฮานะคะ บ่ว่าสิยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง กลางเว็น ก็สิมีความสอบถามเธอเฮ็ดงานเป็นจั่งใดแหน่ โน่นนี่นั่น คือพื้นฐานการสร้างความรู้จักซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ชายคนไหนค่ะ คันทักหาเฮานี่ แต่เฉพาะยามใกล้สินอน หรือว่า 4 5 ทุ่มไปแล้วนี่ อย่าไปคุยนำพี่น้องค่ะ เขาเกิดอาการความใคร่ เกิดกำหนัด ผ่านเข้ามาเห็นรูปเฮา โอ้ กูทักไปหาเพิ่นผู้นั้นผู้นี้ก่อนนะ แบบนี้ เวลานั้นมันเป็นเวลานอน มันบ่แม่นเป็นเวลาแชทนะคะ ค่ะ ยายลินก็สิบ่คุยนำแบบนี้ ยายลินก็สิบล็อกหนี ดีดหนีไปเลยค่ะ บ่แคร์ เจ้าสิสวยสิงาม หล่อปานใดข่อยก็บ่งึด ยายลินสิมีเวลาคุยกับผู้ชายบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง บ่เกินถึง 2 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลานอนของยายลิน ยายลินสิบ่มาเสียเวลานอนเจ้าของนี่ คุยกับผู้ชายคนใดคนหนึ่งเพียงเพื่อว่าสิ please เขานะคะ ยายลินสิบอกเลยว่า ฉันคุยกับเธอได้อยู่ แต่ได้บ่โดนเด้อ เวลาฉันนอน เวลาเท่านั้นทุ่มเท่านี้ทุ่ม ถ้าหลังจากนี้ไปแล้ว ฉันบ่สามารถที่สิคุยได้ เพราะฉันเป็นคนต้องตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน ยายลินสิบอกเลย ถ้าผู้ชายคนใดฟัง respect เคารพสิทธิของเฮาหม่องนี้ ยายลินก็จะคุยต่อนะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้วการเข้าเว็บไซต์หาคู่เนี่ยมันมีหลากหลายพี่น้องคะ และอีกอย่างหนึ่ง จะส่งรูปอย่างไรลงในเว็บไซต์หาคู่เนี่ย รูปเฮานี่ต้องมีความสุภาพนะคะ ค่ะ เฮาลงรูปสุภาพ บ่โป๊บ่เปลือย มันช่วยให้เราคัดคนได้นะคะ หลายๆ คนที่เข้า ถ้าเฮาลงรูปเซ็กซี่ รูปโป๊ รูปเปลือย คนที่เข้ามาหาเราเขามองอะไร เขาอ่านกินเฮาตั้งแต่ในรูปแล้วพี่น้องค่ะ แม่นอยู่ การเข้าเว็บหาคู่เนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงกันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเฮาต้องสร้างโปรไฟล์ของเฮาให้ดูดี ให้เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา บ่แม่นอันนุ่งน้อยห่มน้อยหัวนมโผล่หม่องหั้นหม่องนี่ อ้าขาอาซาอังซาง คุณอย่าไปลงรูปแบบนี้ โปรไฟล์ของคุณไม่ผ่านนะคะ ค่ะ คุณก็สิได้แต่สิ่ง สาราสัตว์นั่นล่ะ เข้ามาเว้านำค่ะ ขนาดยายลินลงรูปสามสี่รูปนี่ สภาพสุภาพแล้วนะคะ เฮาก็ยังบ่วาย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของในเดทหาคู่พี่น้องค่ะ ผู้ชายร้อยพ่อพันแม่ ผู้หญิงร้อยพ่อพันแม่อยู่ในหั้น เขากะสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ บาดนี้คนร้อยคนพันคนอยู่หั้น ยายลินคัดคุยนำอยู่ประมาณสองสามคนพี่น้อง ยายลินบ่คุยหลายคนค่ะ ที่เว้าให้ฟังไปถึงเดทนั่น ยายลินดีดออกไปแล้ว ยายลินบ่สามารถเดทนำได้อีก แต่ว่ายายลินก็ขอบอกเพิ่นดีๆ นั่นแหละว่า ฉันบ่พ้อเธออีกดอก ก็บอกด้วยมารยาทดีๆ นั่นล่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ การเข้าหาคู่นี่ หลายๆ คนถามยายลินว่า พี่อายุ 50 แล้ว พี่จะหาแฟนฝรั่งทางเว็บไซต์ได้ไหม เจ้าอย่าไปแคร์เรื่องอายุพี่น้องคะ เฒ่าหัวหงอก 70 ปี ฝรั่งเขายังเข้าเว็บไซต์หาคู่กุ๊บ เขายังมีบอยเฟรนด์เกิร์ลเฟรนด์กุ๊บ 70 ปีนะคะ เพิ่นบ่ว่าเพิ่นเฒ่าจักเทื่อเด้ ฝรั่งนี่ ดังนั้นแล้วเจ้าอย่าไปว่าเจ้าของเฒ่า 50 ปี อ้อๆ คือยายลินนี่ ยายลินก็บ่ว่าเจ้าของเฒ่าจักเทื่อ อย่าไปเว้าคำว่าเฒ่า แค่คิดมันก็เจ็บพี่น้องจ๋า ค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าหัวใจของเจ้า ความรู้สึกของเจ้า ความสุขของเจ้า เจ้ายังมีความมุ่งมั่นอยากจะมีแฟนต่างชาติอยู่ เจ้าก็เข้าเว็บไซต์หาคู่ แล้วก็หาคนในระดับเดียวกับเจ้านะคะ จากยายลิน ยายลินตั้งระดับขึ้นตั้งแต่อายุ 50 ถึง 60 ปีเท่านั้น แต่ปานนั้นก็ยังมีหลอยเข้ามา 65 ยายลินก็แค่อยากเว้า อยากเห็นหน้าตาคน 65 ซื่อๆ ว่าสิมีลักษณะใด เพราะว่าฝรั่งบางคนเฒ่ากว่าอายุก็มี บางคนอายุหลายแต่ยังดูดีก็มีถมถืดนะคะ เฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้ เฮาต้องตั้งสถานะอายุไว้ ยายลินตั้งไว้ตั้งแต่ 50 แค่ฮอด 60 ความไกล ระยะห่าง เฮาก็ตั้งไว้บ่เกิน 2-3 ไมล์นะคะ ค่ะ เพื่อให้อยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน ขับรถบ่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ มาหากันนี่ ถ้าไกลกว่านั้นยายลินบ่เอาค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มันยากต่อการพบพ้อคบหาค่ะ พี่น้อง ยายลินสิตัดออกไป คัดออกไป พี่น้องค่ะ นี่คือคร่าวๆ ของการเข้าเดทติ้ง เว็บไซต์เดทติ้งนะคะ ยายลินมีความม่วน มีความเอนจอยอยู่ในนั้นพี่น้องค่ะ ได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ยายลินก็บ่ได้มีความคาดหวังว่าฉันคุยแล้วฉันต้องได้ ฉันเข้าไปแล้วฉันจะต้องได้ ยายลินบ่ได้มีความคาดหวังขนาดนั้นพี่น้องคะ เพราะว่าหยัง ถืกผู้ชายด่ามาก็บ่อยๆ บางครั้งถืกผู้ชายด่า ทำไมเธอไม่ตอบข้อความ ลางเทื่องานของเฮา ชีวิตประจำวันของเฮามันยุ่งพี่น้องคะ ยายลินไสสิ ขนาดอันคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆในช่องยูทูบ ยายลินยังตอบบ่ทันเลย แล้วยายลินสิเอาเวลาใดไปตอบผู้บ่าว พี่น้องจ๋า ดังนั้นแล้ว ยายลินกะอยู่พอได้อันม่วนหัวใจ อันฮ้องโฮไปซั่นละพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องฟัง สำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านที่ถามเข้ามา ในคลิปนี้มีสาวๆหลายท่านที่ขอคำปรึกษายายลินนะคะ เดี๋ยวยายลินสิเว้าให้ฟังคลิปต่อไป เพราะว่าคลิปนี้ยาวแล้วพี่น้องคะ ก่อนที่สิจบเนี่ย ยายลินก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนที่เข้าเว็บไซต์หาคู่ ขอให้มีความโชคดีมีชัย พบพ้อคนที่เขาดีอีหลี แล้วก็พร้อมที่สิเรียนรู้ แล้วก็เป็นคู่ เป็นทั้งเพื่อนคู่คิด เป็นทั้งมิตรคู่บ้าน เป็นทั้งคู่ชีวิตในอนาคต สร้างสิ่งดีๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าคบหาดูแล้วไม่ใช่ก็อย่าเสียใจ คนเฮาลองผิดลองถูกได้พี่น้องคะ การเว้าจา หรือว่าการพบพ้อกันเนี่ย ก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่ง ยายลินก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนโชคดี ในสิ่งที่ปรารถนาเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ